เอาละครับก่อนก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราเจอกันอีกแล้วครับกับ Bow Master นั่นเองนะเราอยู่กับพ่อหนุ่มนักออกกำลังกายนะใน EP ที่แล้วเนี่ยเราเล่นเดดพูลไปนะครับบอกเลยว่าคือคาตานะเขาแบบถ้าปาโดนตรงคมมันก็มี damage อะแต่ถ้าโดนด้ามมีดไปเนี่ยไม่เข้าเลยฉะนั้นใน EP นี้นะครับเดี๋ยวเรามาซื้อตัวละครกันครับผม
Player one, choose.
ขอซื้อตัวละครหน่อยครับ ซื้อได้อันเนี้ย ตรงนี้เหมือนแรมโบ้เลย โอ้ โหตรงนี้เท่าไหร่เนี่ย20,000เลยเหรอ อันนี้5,000เป็นนักออกกำลังกายจำได้ว่าเอาร็อบบี้ปาใช่ไหม จำได้เลยอันนี้ฟรี อันนี้ฟรีเหรอ ไอ้ลองดูไหมอ่ะ โอ้ ลองดูไม่ได้ฮะอันนี้ต้องมีเพื่อนใช่ไหมโอเค เขาบอกให้เราซื้อตัวนักออกกำลังกายใช่ไหม ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่าแต่เปไปเลยครับมาโดนไป5,000ให้ตายเถอะ มาแล้วอุ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ยอาวุธเป็นโคตรเยอะเลย โอ้โหแล้วเป็นแค่นักออกกำลังกาย ไม่ใช่ล็อบบี้เหรอ อันนี้44เมตร เอาละเราจะใช้ เหมือนเป็น ไม้ปาไปเลยยูเชื่อขาขาดเอ้ยโดนที่ขาเข้าไปเป็นไงแล้วกระเด็นไปเหมือนกัน อันนี้เขาจะใช้อะไรป่าโอ้ขวาเลยเหรอ ไม่นะ โอ้เขาปาสูงเลยฮะปาลอยมาเลย โอ้โหเข้าที่หัวโคตรแม่น แม่นไปไหน16ไปเลยยูฉีกเอื้อเข้าที่ตัวครับ กระเด็นไปเลย โอ้ตรงนี้เห็นแต่กระดูก อันนี้เขาจะเล็งแม่นเหมือนเดิมไหมเนี่ยอย่านะสองทีแตกเลยนะ อุ้ยเฉียดฉิว กระเด็นไปกระเด็นไปเลยเพื่อน17ปาไป อุ้ยนิดเดียวนึกว่าจะโดนยิ่งหวาดเสียวอยู่ ไม่นะเอ้ยยังโดนยังกระเด็นมาโดน ไม่ยอม18ยายปลาสูงมันกระเดิมแล้วก็อุ้ยนิดเดียวเหรอ ตรงนี้เราจะแห่วะเนี่ยแพ้ได้เปิดคลิปไหมทุกคน อ้า อู้มันกระเด็นได้ด้วยมันโอ้โหเอาด้ามมาโดนเราด้วย ต้อง สัก20เลยครับปาแล้ว เป็นไงเรา เป็นไงไม่ยอม อย่าโดนนะคุณคือเขาปาให้มันกระเด็นมาโดนอุ้ยไม่โดนอันนี้เรารอด มันก็ต้องเป็น22ปาไปครับจะคือเข้าที่ห้า ไม่ใช่เข้าที่หน้าเข้าที่คอเอ้ามีกระเด็นกลับมาด้วย เขาตายไหมเขาตายแล้ว มาเป็นเหยื่อของเราซะดีๆไม่รู้โดนไหมโดนไหมไม่รู้แต่ปาไปก่อนเชื่อตัวแตก โอ้โหไส้ทะลักเลย
Fatality.
เฮ้ยชนะแล้ว ชนะ มาโอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยเราเจอใครฮะเฮ้ยเดี๋ยว อันนี้คือหมวดอะไรทุกคน เฮ้ย อะไรฮะ55 เมตรแต่ทำไมเป็นหมวดอย่างนี้ไม่รู้18ไปยิงไปเลยลูกๆโอ้โห ต้องสัก17 56อะไรประมาณเนี้ยพอดี อันนี้โดนแค่นิดเดียว เอาแล้ว ตะลุงเดี๋ยวจะเย็นปากระเป๋าไปเลยเลยหุ้ยไม่โดนเราเลย อันนี้ถือว่าเราได้เปรียบ15ยิงไปโดนโอ้โหเป็นไงล่ะเกือบหมดเลย เหลือกี่คน2 4 6 8คนปากระเป๋ามาแล้วโอ้ยเฉียดหัว ต้องสัก16ครับยิงไปเลย จุๆโอ้ย15นะพอดีแล้วแหละ อย่างนี้เขาเหลือแค่5คนเองทุกคน เขาปากระเป๋ามารอบนี้ไม่น่าจะโดนเราหรือเปล่า อ้อยโดนแล้วบุย อุ้ย แต่ว่าไม่เป็นไรเลย ขนาดนั้นเลยเหรอ15ครับขอยิงอีกทีนึง เหลือคนเดียวเฮ้ยเหลือ2คนเหรอเขาลุกขึ้นมาได้เขายังไม่ตาย แต่งี้เรามีโอกาสชนะเยอะมากครับเพราะว่าเลือดเราเหลือเยอะมากเลย ลดนิดเดียว นักธนูของเราไม่ธรรมดา ขอยิงอีกรอบนึงฮะไม่น่ารอดมาโอ้ยยังเหลือคนนึงอีกเหรอ14กำลังพอดีไหมเนี่ย ปามแล้วโดนไหมถึงโดนก็ไม่น่า <laughs> ก็ปาทิ้งไปเลย14ก็พองั้นน่ะ ลาก่อน เชื่อ เรียบร้อย
Finish him.
เอาลุกขึ้นมาให้ยิงซ้ำอย่างนี้ก็ ตัวขาดอีกครับ14ยิงไปด้วยนักธนูโอ้ยเฉียดไม่เฉียดได้ห่างเป็นนิ้ว
KO.
เฮ้ยไม่โดนไม่เป็นไร แต่เราก็ชนะ มารอบนี้เราเจอใครวะเนี่ยทรอเหรอโอ้โหแน่นอน เฮ้ยแต่เราว่าเราเป็นนักกีฬานะนักกีฬาต้องมีใจสู้ ทอเนี่ยอยู่ที่39 เมตรทุกคน สัก10 13โดนไหมปิ้ว เราโดนเปิดก่อนฮะค้อนสายฟ้ายังไงไม่รู้โอ้ยอย่าโดน ก็จะโดน เอาละ13เนี่ยมันไม่โดน งั้นก็จัดไปเลย 10ก็พอไปเลยเชื่อเขาที่หน้าเป็นไงล่ะ โอ้ยหมวกไม่หลุดเฉย ไม่กระเด็นด้วยนะเพราะว่าเขาเย้ยเกือบโดนโอ้โห เอาไปฮะ9เชื่อเข้าไปที่ตัวเข้าไปที่หน้าอก เป็นไงล่ะ เฮ้ยยังไม่แพ้เหรอยังเหลืออีกนิดหนึ่งเหรอ เย้ยรอบนี้ยังไง เย้ยโอ้โห ครึ่งหลอดเลยเหรอทีเดียวเกือบครึ่งหลอด โหดเกิน13โดนไหมไม่รู้อุ้ยเฉียดฉิวเฉียดหัวไปเลยรอดตายไปนะทอเพราะว่าเรากระเด็นไง เพราะว่าเรากระเด็นไปมันโอ้โหโคตรแม่น ต้อง14ฮะอันนี้ต้อง14เพราะเรากระเด็นหน่อยนึง โอ้โห13พอดีตายไหมเนี่ยอุตส่าห์มาดีแล้วมาดีแล้วโดนไหม เกือบโดนอ่ะงั้นอย่าอยู่เลยทอนายอย่าอยู่เลย จัดไป13นี่ละเพื่อนเอ้ยเขาไปที่หน้าเป็นไงเข้าเฮ้ยไม่น่ารอด
Finish him.
มาแล้ว13ก็เกินพอโดนขาก็ยังดีเขาที่หน้าเป็นไงฮะ เฮ้ยรอบนี้เราจัดการเทพเจ้าได้ด้วย มารุยกันอีกสักรอบฮะโอ้ยตรงนี้เราเจอนักมายากลเฮ้ยเขามีไพ่ ยังไงอยู่44เมตร14เมตรเนี่ยเอาสัก13ก็พอไหม คือโดนเข้าไปที่ขาหักไปเลยโอ้ยนี่กระเด็นมาไกลเหมือนกันนะ เอาละฮะทีนี้เขาจะปาไพ่มาหาเราแล้วทุกคนต้องระวังดีๆเขาสามารถระเบิดไพ่ได้โอ้โหเต็มตัว
Bullseye.
หงางเลยฮะ15ไปไม่รู้โดนไหมเดี๋ยวก็เฮ้ยนิดเดียวเฉียดเท้าไปหน่อยหนึ่ง กระเด็นไงต่างคนต่างเฮ้ยไม่โดนอย่างนี้โดนแน่ โดนแน่16แล้วเนี่ยเดี๋ยวโดน ตัวขาดแน่นอนอย่างนี้แล้วก็เชื่อ เป็นไงเล่า ตัวขาดจริงด้วย โอ้ยตรงนี้เขาปาไพ่มาแล้วต้องลองนิดนึงโอ้ย เขาระเบิดไพ่ใส่ตัวเราเลย ต้อง17นะ17แล้วก็ขึ้นสูงหน่อยนึงขอเข้าหัวเลยได้ไหมเล่าเรียบร้อยเข้าคอ แต่ว่าโอ้นึกว่าจะยังไม่ตาย อย่าอยู่เลยเพื่อน17แล้วก็ปาอีกทีนึงแล้วก็เรียบร้อยคือเฮ้ยกระดงกระดูกกระดงกระเด็นไปหมด
Fatality.
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ